ในวันที่รัสเซียมีการเปิดฉากโจมตีครั้งนี้ ก็ต้องเรียกได้ว่ามันเป็นการเปิดฉากโจมตีพร้อมๆกัน ก็ได้มีการปล่อยขีปนาวุธหลายทิศหลายทาง ก็มาจากที่ภูมิภาคเบโกรอด ลิยาซาน ริเปส โวโกกราด โวโรเนส แล้วก็ที่โวโรเนส รวมถึงที่มาริอูโปลนะครับ ดินแดนที่รัสเซียมีการเข้าไปยึดครอง ทีนี้การโจมตีในวันนั้นนะครับ นอกเหนือจากขีปนาวุธ เค เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ปล่อยมาจากเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์นะครับ เช่น ตู เก้าห้า เอ็ม เอส เป็นต้น มีการปล่อยมาถึง เจ็ดสิบเจ็ด ลูก แล้วก็ยังมีการปรากฏตัวเครื่องบินแบบซู ห้าสิบเจ็ด ครับ มีการปล่อยขีปนาวุธสเตลล่องหน เค เอส หกเก้า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อ เหตุการณ์ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะดุเดือดเลือดพล่านสำหรับรัสเซีย ก็เนื่องมาจากว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับ มีแต่ข่าวรัสเซียครับ โดนเล่นงานที่มาจากฝั่งของยูเครน ไม่ต้องไปไล่เลียงอะไรอย่างมากมายครับ ข่าวมีการออกทุกวัน มันก็เลยทำให้รัสเซียเนี่ยน่าจะเกิดอารมณ์โมโหโกธาครับ ก็เลยต้องมีการเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดเลยครับ เท่าที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน กับสงครามที่ผ่านมาตลอด สอง ปีกว่านี้ การโจมตีครั้งนี้เรียกได้ว่ามันเป็นการโจมตีที่ใหญ่ที่สุด ด้วยเหตุที่ว่ามันมีการใช้ขีปนาวุธมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก แล้วก็มีการใช้โดรนกามิกาเซ่มากกว่า หนึ่งร้อย ลำ วัตถุประสงค์ของการโจมตีครั้งนี้นะครับ เหมือนรัสเซียต้องการจะไปล้างเดือดในฝั่งของยูเครน ทีนี้การโจมตีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยมีวัตถุประสงค์โดยตรงนะครับ นั่นก็คือพุ่งตรงไปยังโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับด้านของพลังงานทั้งหมดนะครับ ครอบคลุมดินแดนของยูเครน แต่เป้าหมายที่พวกเขาจ้องจะเล่นงานที่สุดนั่นก็คือที่กรุงเคียฟนั่นเอง และก็เป้าหมายอื่นๆนะครับ ก็จะเกิดขึ้นตามภูมิภาคต่างๆ เน้นเลยฮะ โครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้า ประปา พลังงาน รัสเซียได้มีการเปิดฉากโจมตีกันครั้งใหญ่ และมันก็มีแหล่งข่าวนะครับที่บ่งบอกยอดตัวเลขเนี่ยบางทีอาจจะไม่ตรงกันนัก แต่สิ่งที่รับทราบได้ก็คือว่ายอดตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สูงกว่าหลายครั้งที่ผ่านมาที่รัสเซียนั้นมีการเปิดฉากโจมตี ทีนี้บางกระแสข่าวเขาก็บอกว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลูกครับ แล้วก็โดรนมากกว่า หนึ่งร้อยเก้า ลำ พุ่งตรงไปยังพื้นที่เป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน แน่นอนนะฮะ การโจมตีทุกครั้งเนี่ยก็ต้องได้รับผลกระทบอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ ทีนี้รายงานข่าวที่มาจากภายในของยูเครนเขาก็บอกว่ามันมีขีปนาวุธลูกหนึ่งนะครับก็พุ่งชนบริเวณเขื่อนก็เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเคียฟครับที่กั้นแม่น้ำเดนิโป เขื่อนตรงนี้นะครับก็สร้างขึ้นมาครับเพื่อทำการผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วก็มีการจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับไปตามพื้นที่ชุมชนใกล้เคียงแต่ว่าการโจมตีครั้งล่าสุดยูเครนบอกว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะมีวัตถุประสงค์นะครับก็คือการเข้ามาทำลายเขื่อน มันจะทำให้เขื่อนนั้นเกิดการพังทลายและสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ ในกรุงเคียฟหากว่ามีการย้อนไปครับเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัสเซียนะครับเคยได้ทำการบึ้มเขื่อนโนวาคาคอฟคาครับที่ข้ามแม่น้ำดานิโปในเขตของเคอร์ซอน จนทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่มาแล้ว แล้วก็บริเวณอ่างกักเก็บน้ำเนี่ยนะครับก็เกิดการพังทลาย ทีนี้วัตถุประสงค์ของรัสเซียเนี่ยอาจจะต้องการมาเล่นงานเขื่อนตรงนี้อีกนะฮะทีนี้เหตุการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นรอบภูมิภาคเนี่ยครับก็จะมีโดรนกามิกาเซ่บางทีก็ไปพุ่งชนอาคารก็มีบางพื้นที่เนี่ยเกิดกระแสไฟฟ้าดับและน้ำประปาก็ไม่ไหล สถานีโทรทัศน์ของยูเครนนะครับเมื่อรัสเซียมีการเปิดฉากโจมตีแล้วก็เลยทำให้จอเนี่ยต้องดับไป ก็เป็นผลพวงมาจากกรณีที่รัสเซียนะครับบุกเข้ามาโจมตีแต่ว่าในเรื่องนี้ฮะท่านผู้ชมฝั่งยูเครนเขาก็บอกว่าการที่รัสเซียนั้นมีการเปิดฉากไปโจมตีโรงไฟฟ้าหรือแม้แต่ด้านพลังงานอื่นๆนะครับถ้าเป็นโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเกิดความเสียหายต่อเรื่องของเสาส่ง แต่จะไม่เกิดขึ้น ต่อเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าหรือว่าตัวโรเตอร์นะครับยังคงมีความปลอดภัยดีและวิศวกรชาวยูเครนนั้นสามารถที่จะกู้คืนมันกลับมาได้แต่ก็คงต้องใช้เวลาหน่อย และมันก็มีฉากอื่นๆอย่างมากมายเช่นฉากในการเข้าไปสกัดกั้นโดรนบางทีมันก็ใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะครับ เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ แล้วก็มีการติดตั้งปืนกลนะครับบินทำการไล่สอยโดรนชาเฮดหนึ่งสามหกทีละลำสองลำ ในบางฉากก็มีการใช้พวกปืนต่อต้านอากาศยานอัตราจรเจฟเพิร์ดที่ผลิตในเยอรมนี และเยอรมนีก็มีการส่งให้ ปืนใหญ่ก็สามารถทำการสอยโดรนกามิกาเซ่ร่วงได้ครับเพราะว่ามันมีการติดตามด้วยระบบเรดาร์ที่มีความแม่นยำบางเหตุการณ์ก็มีการปรากฏตัวของขีปนาวุธ เค เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับก็เป็น ขีปนาวุธร่อนในฝั่งรัสเซียนะครับก็เข้าโจมตีภูมิภาคต่างๆของยูเครนโดยเฉพาะที่ซาโปริเซียหรือที่เมืองลีฟ นอกเหนือจากนี้ครับก็ยังมีขีปนาวุธระยะไกลรุ่นคาลิบก็พุ่งตรงมาโจมตีเป้าหมายในดินแดนของยูเครน ท่านผู้ชมครับในวันที่รัสเซียมีการเปิดฉากโจมตีครั้งนี้ก็ต้องเรียกได้ว่ามันเป็นการเปิดฉากโจมตีพร้อมๆกัน ก็ได้มีการปล่อยขีปนาวุธหลายทิศหลายทาง ก็มาจากที่ภูมิภาคเบโกรอด ลิยาซาน ริเปส โวโกกราด โวโรเนส แล้วก็ที่โวโรเนส รวมถึงที่มาริอูโปนะครับ ดินแดนที่รัสเซียมีการเข้าไปยึดครอง ทีนี้การโจมตีในวันนั้นนะครับ นอกเหนือจากขีปนาวุธ เค เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็ปล่อยมาจากเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์นะครับ เช่น ตู เก้าห้า เอ็ม เอส เป็นต้น มีการปล่อยมาถึง เจ็ดสิบเจ็ด ลูก แล้วก็ยังมีการปรากฏตัวเครื่องบินแบบซู ห้าสิบเจ็ด ครับ มีการปล่อยขีปนาวุธสเตลล่องหน เค เอส หกเก้า แล้วก็ยังมี เค เอส ห้าเก้า ก็ได้มีการปล่อยมาจากเครื่องบินแบบอื่นๆ รัสเซียก็ได้ทำการยิงขีปนาวุธคาลิบออกจากกองเรือในทะเลแคสเปียน และทะเลดำทางทิศตะวันออก ยูเครนบอกว่าขีปนาวุธที่พวกเขาสามารถนับได้นะฮะก็คือ หนึ่งร้อยสอง ลูก โดรน เก้าสิบเก้า ลำก็บุกเข้ามา จนทำให้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็กล่าวว่ามันถึงเวลาแล้วที่พันธมิตรของยูเครนเนี่ยควรที่จะมีการจัดหาอาวุธตามที่สัญญาเอาไว้ และนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีการเข้าไปร้องขอให้ชาติสมาชิกนาโต้นั้น ควรที่จะมีการเข้ามาทำงานร่วมกันในการมาปกป้องน่านฟ้าของยูเครน อารมณ์ของมันนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงกับกรณีที่อิสราเอลนะครับมีการถูกโจมตี แล้วอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะก็มีการส่งเครื่องบินขับไล่เข้ามาทำการสอยโดรนทั้งหมดนะครับยูเครนก็อยากจะได้โมเมนต์แบบนี้บ้าง ก็เลยต้องมีการร้องขอขึ้นไป แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะว่าพันธมิตรของยูเครนจะมีการพิจารณาอย่างไร แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่ายูเครนเนี่ยเขาก็อยากให้พันธมิตรนั้นรักษานะครับเรื่องของพันธกรณีเกี่ยวกับความมั่นคงความปลอดภัยเนี่ยร่วมกันที่เคยมีการรับปากรับคำกันไว้ นั่นก็คือการส่งมอบระบบป้องกันภัยอากาศเข้ามามากขึ้น หรืออาจจะมีการบูรณาการระบบนี้นะครับเพื่อใช้สำหรับการป้องกันยูเครนมากขึ้น ยังส่งผลถึงเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องบินรบแบบหนึ่งที่พันธมิตรเนี่ยนะฮะที่ยูเครนเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากจะให้มีการส่งเข้ามาครับ ส่งมาเพื่อทำการสอยโดรนหรือแม้แต่ขีปนาวุธในฝั่งของรัสเซีย แต่อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเอา เอฟ สิบหก ไปโจมตีรัสเซียหรอกครับ